กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบปะกับป้าจ่อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่กับลูกๆดานๆ
สบายดีพ่อแม่ สบายดี
เลยนายอยากกินชม ป้าเลยจัดให้เลยพี่น้อง
กินชมกลางคืน
<laughs> อยากย่ำไหนกินย่ำนั่นแม่นบ่อ่ะกินลูกกิน
ผมมาหมักชมเยอะ
ชมบ่
กระสุก
อ่ะกิน มะขาม
ลองมือนี้ก่อน
ชมมะขาม อืม เดี๋ยวคือบอกแกะก่อนชุบแบบนี้
ไหนอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ชุบแบบนี้
มะขามชุก
นี่นี่นี่แบบนี้
เนี่ยเอาเนี่ยนี้ก่อน
แบบนี้ หมูชุบแบบ
มะขามมันเริ่มชุกเลยเนาะ
จอยที่ได้แต่เมืองลูกมันลานกินได้พี่น้องเลย
เป็นยัง
ป้าจ่อยกำลังเปละ <laughs> ป้าจ่อยกอยลานน้ำลายจนเฮยยืดอะไรนี่ คือน้ำลายเจ้าของอยู่ที่อิ่มนะ เออมากละอยาก เออไปข้างหลังก็ได้เออ
เอาไม่ได้หรอ
ฮะ
ไม่เหรอ
มาแต่หน้าป้าจ่อยไปหน้ามัน ขามบ่ ไอ้โจมขึ้นให้ <laughs> บ่โจมน้องชายป้าจ่อยเอาให้ขึ้นให้พี่น้องมันขามมัน ลุงบุญมานี่ ยันกินต่ออยู่นี่มันเกี่ยวแปลกเนาะ
ทานมาเบิดเนาะ
แม่ <laughs> ลุงบุญมาจะใส่เลย
เบิดมันหมุนเนี่ย
เจ้ากับลุงบุญมากินด้วยกัน
มันเว้ยมันก็
หมักเกี้ยงเหรอคุณเราเป็นห้องหมักชมนี่เราพี่น้องหมักชมชม เจ้าว่าน้องเจ้าอยู่ว่าเจ้า กินกับลูกกับหลานพี่น้องเลย
โอ้แซ่บดิ
แบบนี้เนี่ยมีทั้งของบานของถมนะของบานกับกล้วยพี่น้องเลย <laughs> มาร้านอยาก ได้อยู่ยังได้ <laughs> บ่ายเขาล่ำตามหูตั้งแต่มื้อนั้นนะก็ไม่ได้กินปลาแหลกเลยพี่น้องตั้งแต่ไปหาหมอมาไม่ได้กินปลาแหลกเลย คลำเลย มึงน้องแต่ทิศกับลุงบุญกินนี่ ได้บ่แตกนี่กินไปบ่ได้แล้ว
ให้
ใช่ปะ ยังเหลือลายอยู่จอยมาลายตึก ใช่ปะ
เลย
ชมๆหวานๆดิ ผ้าเอาก็ได้ถูกเลยแต่ว่าบ่อยากกินในมันก็ ผ้าเอาจิ้มในมันออก
เขาบุกสะพาน
อืมแม่ไปป่ะฮะ
เขาเป็นคนโบยอ่ะเขาเขาเขายำเป็นบาทนึง
เอาแบบ ขามย่ำนี่ปากมันแข็ง นายคนแน่นปึ๊บเลย
กินเป็นแต่แซ่บแค่กลม
อืมมาแล้วแต่ท้องเลย
ๆน้ำบ่ได้
ท้องนั่งตัดคลิปอยู่พี่น้องข้างหลัง
กินขนมตัวนี้นึกว่าอยากมันหนูค้าม
ไม่โอน ไม่โอนคนก็เหตุงาน <laughs> ไปเรียนลูกๆหลานเราก็ได้น้องเลย เนื้อมะขามมาใส่ท้อง ยำเป็นน้ำแต่จ้วก็เห็ด แกะร้านไม่แตะ หมักให้หน่อยมันมีอยู่เนอะ มีแต่หมักใหญ่ดิ เดี๋ยวป้าไปเมืองน้ำถุงให้อีกก่อนเด้อเป็นกินถ่ายเด้อเดี๋ยวเมืองน้ำถุงมันมีหมักหน่อยหรอ แม่โอนกับน้ำลายแตกน้ำมันพี่น้องเลย <laughs> จะหมักง่ายๆตึงๆ ถามยามมันชุกหน่อยเลย อ่ะอ่ะหมักหน่อยนี่นี่แบบนี้ คักแบบ แหวนมาป้าจ่อยว่าอะไรพี่น้องใหญ่รออะไรมึงเลย โกงลูกอยู่เนาะ
หนังเดิมชุกเลยแบบ
แม่ชุกเลยเห็ดตำมังหุ่งเลยโอ้ยคัก ต้องแกะไหมมันออกก่อน เพราะว่าผ่าเละ ในแก่แห้งเลย น้าป้าจิ้มนะมา นี่นี่นี่ตัวป้าจิ้มนะ
ป้า จ่อย
ด้วย
มะขามหวานมัน
คำชมเจ้ากินจะไปเจ้าหวานได้ไหม
หวานว่าสิ
หวานบ่
มากินอันโตแบบนี้มัน
กินมังดิบัด บัดหวานบ่
โดย
ออกบัดฝาดบ่
ไปกินบักชุบผสมบ่
ไม่ได้ผ่า
กินมักชุกบัดชมนะพี่น้องคามเนี่ยป้า จ่อยก็งึดอยู่เลย บัดกินมักดิบนะผู้ใดกินผู้นังก้นก็ว่ามะขามบาน
เอง
เบิ้งป้า จ่อยสิลองชิมมึง
อืมอย่า
หมอชิมนี่ชื่อป้า จ่อยไปกินปลาแหลกร้านย่านย่านป้ากินน้ำยาคนไป ชม
อ่า
ชมจะออกหวานๆ
อยากหวานนั่นละ
อืม มันมันย่อยใช้คาเลย <laughs> ยังหนาหนาวอยู่เนาะ ว้าน้องจะทีเดียวแล้ว
บ่บ่บ่
อืมเนาะ เห็ดแล้วไปไปจอยเห็ดบาปเจ้าของแล้วบาดนี้น้องเลย มาเตะลูกน้ำหลานแน่
ข้าวก็มีได้ลูก บ่พานกิน
กินบ่ครับ
กินเบิดไอ้พัดพัดพัดไปกิน
อ่าเออ
กินได้เลิกกล้วยเด้อ มันพอดีเขาล่องแปลกเขาบ่อนี่นะพี่น้องบ่อในมะขามนี่เนาะ แบบนัวครับเป็นไงเวลาเขาคุยขึ้นมา <laughs>
อืม
นอกจากทิศกับผู้นี้ไพ่อายุหน่อยอายุหลายเหมือนกัน นอกจากทิศบ่ แต่ซ้ำกันเลยพี่น้อง
ฮะจำกัน
<laughs> ซ้ำกันเลย
บริษัทนะ ขาดสองปี
ขาดสองปี
นับแปดปี
น้องสถิตนะลื่นลื่นสองปีแม่นบอก
ห้าสิบปี
ผู้นี้สิมีมีเนื้อมีหนังกว่าผู้นี้ แต่ว่าสิเตี้ยกว่าน้องสถิตบ่ซ้ำกันบ่
โดย
<laughs> เจ้าก็ขาดสองปีพุ่นเนาะบ่ซ้ำแล้ว
ทันเขาเหรอ
<laughs> ความสูงน้องสถิตเอาบ่แล น้องสถิตชู
โอ้
เป็นอะไร หืม จะอยากวะอ๋อ
ไอ้เบิ่งหน้าดิ
อืม <laughs> เฮ็ดปะนี่
บ่เค็มบ่
น้องอยู่ที่กินผักประเภทชมแบบเดียวกับลุงบุญเลย
หนักม่วงพุ่นกับมั้ย
ไม่ใช่
มันสูงอะ
หักขึ้นเนี่ยถ้ามีแต่แต่หมดแดง
โอ้ยไปค้าขึ้นได้ด้วย อยากว่าม่วงอะ
เฮ้ยมันไม่เฮ้ย
หมดแดงหลายหลาย
มะม่วงนั่นหมูแซ่บคือมะม่วงนั่นเนาะ คือในต้นบ่
มะม่วง อืม โดย
ม่วงนั่นมันอยากจะมันเป็นอะไรวะอืม
คิวคิว
อ๋อ
ขมขม ขมแล้วก็ได้อากาศ กัดออกดูแต่มันขมเลยครับ
บอนป้าเห็นอันชุบเจ้ามักยุ่มไหมใช่ ป้าเห็นมักยุ่มไม่ถ้วย เจ้าไม่แซ่มักยุ่ม
ก๊กเนี่ย
ฮะ
ก๊กอะไร
น้ำนี่มีหมากบ่
มี
ยัง
บางหมากก็มี
กงยมแม่เจ้านี่ น้ำใช้ค่ะ
อันเลื่อนอะไรนะ
อืมใกล้ๆเฮือนเท่านี้อืม ยม เพราะว่า ป้าจ่อยเห็นเพิ่นเอามักยมมาพี่น้อง เห็นอันบอดี้นั่นกินเมื่อคืนนี่แหละอันแม่เจ้าว่าเจ้าเอามาว่าเอามาแต่ไซวะ เพิ่นอยากกินตำบักหุ่งอะ เพื่อนน้องทอนนะหลายเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าป้าจ่อยเคยเห็นตอนป้าจ่อยไปเพื่อน เพื่อนตู้เถ่าเนี่ยเพื่อนน้องทอนอยู่เนี่ยพี่น้องเนี่ย อันนั้นก็คือปลูกอยู่บ่อนั่นเพื่อน พอน้องทอนเลยนั่นนะแม่นบ่
ยุ่มหวานพี่น้องเหมือนยุ่มหวานก็มี
อ๋อ หมักยมก็มีหมักหมักหุ่งก็มีเนาะ
โดย
น้ำหน้าก็มีบ่ค่ะ
มีหลาย
น้ำหน้ามีบ่บ่หุ่ง
มีหลาย
บ่มีแต่เก่าหน้าเจ้าหมักกระทันแน่น่ะเก่านะ
แต่มอง หมอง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 เครือเขาคือ
บ่
กระกบกับหางลายกว่า
หมักกระทันหน้าเจ้ามีหลายบ่
มือลาย
โดย
มันกบอะไรแล้ว
อืม รถถีบไปผ่าไปจ่อยไปฮอดบ่
ฮะ
ฮอด
ฮอดบ่ไปไปเอาจักมื้อ
ฮะ
อืมเดี๋ยวจักมื้อกันเด้อมื้อใดถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ป้าสิไปนำตัวเด้อ
อืมมืออื่นเนี่ย
พาไปเอาเด้อบ่มื้ออื่นป้าป้ามีธุระมื้ออื่นนี่ไปบ่ได้
ไปฮะไปฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเด้อ
เตอไป
เอาหมักกระทันได้ อัน
แต่จะไปย้ายมือนะ
แล้วเห็นอัน พรมาหน้าเรามี มีเหรอบ่ไปตัวป้าบ่
โดย
อืมก็ไง
อืม แล้วก็ก็มีเนาะแล้วก็หน้าอันป้า น้องจะทิศนี่ก็มีลายน้องหน้าป้าบัวอันแหละ
มันได้
แล้วก็แต่ว่าป้าจ่อยก็ได้ไป คือสิชุกเบิดแล้วบ่หั่นชุกแล้วบ่ อืม
ลึกกันไหม
เจ้าคือบ่เก็บมากินแน่
แม่แม่เก็บมามือหนึ่งกะมีแต่หมักชุบ
อืม
ไว้ไปแล้ว
ตำกินนี่ก็คักเลยเนาะทุบๆแล้วก็พอดีมันบวมนี่ก็กอยน้ำปลาแดกนี่ หวดรถ โอ้ยคักอันนั้นนะ แล้วที่ไปไปผ้าป้าจ่อยนี่ไปไล่อะติ
เลยเอาวันพี่นึงอ่ะ
หวดอยู่แต่ว่าป้าเนี่ยว่าทางคุบคลิปหั้นนะ
อ๋อ หมูพริก
บ่ได้มีขี้ตมบ่ได้มีหมูมีน้องน้องแห้งเนาะ
กินใช่
เขายันว่าเจ้าอัน
แต่คิดใช่
ขี่ยากแล้วก็มันไปเฮือนนาน
มันเจอเนาะ กลัวเข้าไปได้อยู่เราเห็นว่าเราเคยไปได้
ลงลงน้ำบ่ได้ไหลบ่ทางนี้
อืม
ลงน้ำบ่ได้ไหลบ่ เพิ่นเพิ่นป้านน้ำเมียนบ่ ทางครัวนะ
งำงำงำ
อืม
อ่า
ต้องไปทางพูนทางหัวยังทางงามผมบ่ ตอนทางรถไถบ่
ทางเท้าย่างจังไดก็ต้องได้ชุกขึ้น
ตีนรถตีนรถป้าจ่อยห่วยอีกแล้วมื้อนี้ก็น้องจะคิดเลย
ไปเลย
ป้าจ่อยไปสูบเมียนตื่นมื้อเช้ามาก็แวะคือเก่า
เป็นอีกแล้วตอนตอนนั้นก็เป็นอีก
เลือกนะ
จอดก็คือเก่าหัวคือเก่า น้องจะทิดแบบรถน้องจะทิดแบบบ่บ่ได้หัวแต่ว่าแบตเชื่อมพี่น้องของเพิ่นแบตบ่ทน
บะ
ปากคลำเพลง <laughs> ฉันกินกับรสดีอะป้ากินได้อยู่แต่ว่าบ่กินหรอก
ตะกี้ตะกี้เห็นเห็นไปเด็กก็ได้ป่ะนะ
แม่นละกินแล้วแหละเนาะ เลียที่ได้พี่น้องเลียโปมือเลียอย่างที่ได้
อ๋อเห็นมือก่อนมันจะกินคุยบัดบะ
บอก คุยเอ้ป้าจ่อยตอนนั้นป้าจ่อยบ่ได้คลำแปลกเอง ว่าป้าจ่อยไปหาหมอมาป้าจ่อยคลำแปลกช่วง เบิดละบอกลูกคือบ่ท้องให้อีก
บอ เอาวะ หมาไม่ใหญ่
แก้วนี่อ่ะมื้ออื่นป้าจ่อยว่าเบิดแต่น้องคิดกินนี่
กับลุงบุญน้ำ
แม่นถ้ามีกล้วยนี่เนาะกินกับกล้วยกับมะนาว
ลุงบุญเบิด
เบิดบ่เป็นหยังปลาแหลกปลาแหลกหน้าป้าจ่อยลายเนาะ ปลาแหลกน้ำมันมาน้ำหน้าของแม่พี่น้องเลย เบิดก็ไปเอาคอน้ำเพิ่นอีกคือเก่า เพราะว่าตอนนั้น แม่ป้าจ่อยเอาโต้งเอาตอน น้ำมากอะไรพี่น้องเลยเฮ็ดต้อนเพิ่นเฮ็ดต้อนนะเพราะได้กินเนาะบ่ค่อยได้ซื้อปานใดปลาแดกนะกับแม่นะ ประเภทกินกับสมเมี่ยงสินะแซ่บพี่น้อง <laughs> ลูกหลานกะ กินคักกะดีรอพี่น้อง
จุดยุง
แม่โอนก็นั่งตบยุงไปแปะอยู่
อ๋อเปิด
น้ำลายเพิ่นบ่เฮยแน่บ่เนาะ ไล่หูน้ำลายเลยพี่น้องหรือเปล่าแล้วไป
การเรียนกินได้อยู่ บอก
ได้แต่ว่าแปลกคลำแต่แปลกเนาะสมนี่ก็พ่อกินได้อยู่แต่ว่าป้า คลำก่อนพี่น้องเลยเพราะว่ากินยาเนาะ เดี๋ยวเขากินแล้วมันพิษชมแล้วเดี๋ยวมันสิยามันสิบ่แพ้ชมนะว่าง่ายๆเดี๋ยวเขาสิบ่ดีนะ
ยาแห้งกุศลบ่โอ้ย ยากะ ธรรมดายาแห้งกุศล อันนี้สมเพชร
สมบ่
เรื่องสุด
มันไม่หลักนั่งกล้วยบ่ได้สมนะ
ผ่านแล้ว
ไปกล้วยกินนะผู้ดีเลย
ผ่านแล้วปะ
อ่า บ่ไปเอาหน้าตู้แต่ถึงเนาะของน้าเนาะ
แบบเอาแล้วอีกก่อน
<laughs> อยากอยากอยู่บ่อยากอยู่บ่สมของน้า
เดี๋ยวมันไกลแล้ว
อืม กล้วยเนาะ กล้วยเนาะคักเด้ ยามนี้บ่มีขี้ตมแน่นอนพี่ก็คือตอนเฮาไปตอนนั้นเลยมีแต่ดินทรายตัวยามนี่มีแต่ดินทรายพี่น้อง
เด็ด
แม่น ยามนั้นนะเป็นขี้ตมนิดๆแต่ว่าเฮาก็พอไปไล่แบบว่าเฮาไต่ข้างหน้าอย่างนะพี่น้องแต่ยามนี้ขี้ดินทรายแบบว่ารุ่นแบบว่าเจือกแบบ
แล้วก็ร่มเนาะ
แม่ <laughs> น้องใจจิตเคยสิพาป้าจ่อยเขาหัวนะมาจับเขาพุ่นนะ <laughs> ก็ไปเบิ่งเออคลิปป้าจ่อยแล้วคลิปเก่าๆตอนป้าจ่อยแบบเงาเลย
เป็น
เราสาธิตแล้วกับอ้ายสาธิต
เป็นน้องท่อนเข่าแล้ว
<laughs> บอก
เข่าเฮ็ดอยู่นี่อีกนิดนึงแล้ว
แม่น
ไปเบิ่งน้ำเด้ออันตัวเฮาตัดกันนั่นต้มอันผิวมะนาวต้ม
เอาหมักนาว
ต้มแล้วต้มแล้วร่มโล
ป้าจ่อยป้าจ่อยว่าท่านน่ะออกจากปากเชื่อมพี่น้องเลยกำลังคิดขึ้นมาว่าอย่าอย่าแดนอย่าเดี๋ยวล่มอย่างนี้บุ้มเลย
ต้มตุ้ยลงบาดเดียว
อยู่กับลูกกับหลานกับโมเงาแบบนี้นะพี่น้องเลยกะม่วนไปแบบนึงเนาะใครก็อยู่ผู้เดียวอยู่พี่น้องเลย <laughs> อยู่ผู้เดียวตอนนี้ป้าชำนี่ป้าจ่อยนอนแล้วจำนี่เนาะ นี่แต่มาอยู่น้ำลูกน้ำหลานยังได้ไปนอน
ทอดหนูบ่เคยอ่ะทอดหนูบ่เคยไปหรอก งานประตูบินเนาะ
บ่เคยเคยไปอยู่บ่คะ
น้องน้องทิพย์นี่เนาะเคยไป
แม่
เนี่ยเนาะ
หมู่เจ้าเนาะ
มีน้องหลงสัตว์ดิ
<laughs>
เลือกชอบ
นึกบ่
ทัก
แล้วว่าไปดูป่านะ
เอา
คือเป็นบ่ดูป่า
ไป
คิดตาย
อืม ป่าน่าจะหลายบ่
ตาย
รู้
ฮะ มีว่าป่าน่าจะ
มัน มี
มันอร่อย
ถึงมือป้าจะไปกินเด้อถึงมือป้าจะไปกินเด้อ
มาไม่มีป่า
เอ้ย
ว่าว่าป้าอย่าไปกินมันยิ้มแดง คิดได้กินอยู่
โอ้ลืมเอาเงินให้นางนัว
อืม
สมพ่อเราเมื่อเด้อเมื่อเด้อ โอ้
อืม
อู้
ป้าจ่อยให้เพิ่นแล้วมื้อนี้สิบพันพี่น้อง
โอ้เตโต
ป้าจ่อยหนาวแห้งเลยให้ให้น้องสาวอันแม่น้องสาธิตซักให้ผม
สบายดีไหม
สบายดี
แม่โอนอดบ่ไหวแม่โอนอดบ่ไหวย่าไม่แม่ลูกย่าไม่แม่
ยังบ่ทันนั่งเลย
แม่ไปนะ มาแม่ลูกแม่เจ้าเดี๋ยวยับไปหน่อยจะทายะ
เอาไปแล้ว บ่ ฮะ
พอได้ป่ะ
อืมอุ่นแห้งไปพักก่อนดีกว่า
ว่ามีอะไร อะไร บางงานได้อยู่ตู้เย็น
นี่เราจะต้องผ่านอยู่นะเนี่ย
มันลงเลยเริ่มแปลก
ผ่านบางๆเลย นี่แบบนี้ ไอ้ปวดสกัดนั่นเนี่ย เห็นป้าจ่อยบอกคลั่มแปลกนี่ห้วย บ่เดือ บ่ทันป้าจ่อยแล้ว
ยังลูก
อ๋อคนนี้ท่านป้าจ่อยแล้วจ่อยเห็ด ของกินนึ่งนะพี่น้องหรือว่าแปลกมันมินแบบนี้นี่ป้าจ่อยมากอะไรมากพี่น้องเลยแซ่บ กินกับชมมาที่นะ
คิดเห็นบอลลี่คืนนี้เลยเนาะ
แม่เพิ่นมาคือสิว่าเมียเพิ่นเนาะ คือสิว่าคุยคัก
กดเอา
กินเพิ่น
เห็นปะ
ว่าว่าอยาก
เห็นเจ้าจากคนกระตุก
ยาแล้วนะ
อยากบ่หาอิ่มนะบ่
เอ็มแล้ว
กินบ่ข้าวอยากบ่กินบ่ข้าว
ขอให้หมอแล้ว
ข้าวไปตักเอาไปน้ำหมอเด้อ
เอาอีก
อาจารย์ตักเอาแล้วกันเด้อกับข้าวโต๊ะหากินเด้อจัง
กินรถมันจะหมด แบบจมเจ็บ ท้อง
เพิ่นอยากพี่น้องเลย ชมกันหมอยกินข้าวก่อนยังเพิ่นบ่กิน
คือบอกมีว่ากล้วย
กล้วยนี่ก็อิ่มนะเฮากินก็กินหมากนึงหมากกล้วยอันนั้นนี่เจ๊กล้วยอิหยังสะท้อนหมากงาม
มันแต่นี่
ลืมนะเพิ่นห้องกล้วยอิหยังเนาะ
มันแต่นี่บอก
กล้วย ก็หอมนะ
กวยนะ
อ๋อกล้วยหอมกล้วยงาม กล้วยกล้วยหอมพี่น้องเลย บ้านป้าจ่อยเป็นห้องกล้วยชุก
ไอ้จ่อย
ชุกเขียว
เข้าใจ
น้ำหมอไอ้ดุ
น้ำหมอ
หมอหุงข้าวอยู่นอกคุณนะ เห็นว่าหมอหุงข้าวจะจักที่ว่าหมอหุงข้าวไปผ่านะ หมอหุงข้าวไปผ่า น้องอย่างที่บุกินหม้อข้าวนะ
วันนี้กินข้าวเจ้ามัน
นั่น ข้าวเหนียวเงินป้าจ่อยมีอยู่ข้าวเหนียวนะ มีว่าจะลองช่วยค่ะ
เอาเลยเด้อ น้ำแดง
หลังแก่แล้วเนาะ
ครับ
ชุกแล้วแหละนี่นะเพิ่มเลย เดี๋ยวพักเพิ่มมาเลย มาของใหม่ดีพี่น้องเลย มีดเพิ่นก็เข้าเผาของใหม่
ทำไม
<laughs> ของเก่าให้เพิ่นถิ่มบ่ได้จ้ะ ของเก่ามันพันตุ้ยๆกับบ่เข้า
มีดมีดตัวนั้น มีใส่เลย
น้ำแรมบ่
หืม
ตัวไปแรมบ่
แม่น
ข่อยเห็นอยู่เฮือนข่อยในมื้อนั้นน่ะ ข่อยป้าเป็นโตอยู่นอกมันแปลนเขาได้เก็บเขาเฮือนน่ะ
อืม
ยังบ่ได้เอาออกมาให้อยู่ทั้งดวงดวงใหญ่ดวงน้อยเลย
อืม
เฮือนข่อยเบิด มาลุงเจาะไปพาข้าว
โอ้
ลูกอย่าคอก็ลูกนะ
บอกอะเวเนี่ย
อย่าพากันคอก็ลูกนะ เอามาพี่มาพี่ป้าจะกินน้ำนี่
ยกมาพี่ลูก ไปป้ากินน้ำ บ่เอาบ่เอา เฮ็ดไปทางคารัม
ไปเคาะถ้วยเคาะบ่วงให้ลูกเพิ่นคลั่มแน่นะ
แม่น
คลั่มลูกคลั่ม เอามานั่งกินให้เอาป้าป้ากินน้ำเนี่ยจักคำหนึ่ง เอาไหม ว่าแล้วบอกไข่เจียวแม่เจ้านะ
เอาแม่ป้ากินน้ำนะ ไข่เจียวใส่ หอมแขกหวานเนาะ
อืมแซ่บไอ้ไข่เจียวแบบ ทอดใช้นั่นเนาะ
ข่อยก็ลืมเติมเลยละ บ่ได้กินไข่เจียว
ตุนตุนเนาะแซ่บ
ตุนกับมีวุ้นเสร็จ
อ๋อต้นหลานข่อยยกพระเข่ามา
เอาเอา
เนี่ยอยู่ได้กินนะ
เอา
<laughs> อันนี้ว่าไข่ข้ากินนะ
ถ้าสาธิตกินบัด
โอ้ยมึงเนี่ยแม่อ้วน
แม่อ้วน
ไม่โอ้ไม่โอ้แต่เชี่ยมอีดีดอ มันว่าอะไรกิน
แม่อ้วนมากิน แม่อ้วนได้กิน
เอากินดูแหละอ่ะ
อ๋อ
เข่าตัวว่านี่อ่ะเอามากินครับ พี่มานั่งพี่มานั่งใกล้ปลาทองพี่กันนะ
นั่งครับ
แล้วมาที่ท้องอย่าติด
ไม่เรียกเธอ เดี๋ยว เขาบอกมานั่งที่ชายมา
มามารีบนั่งมารีบคาดมาเลย
มาข้างก่อนคนละ
แมน อึบอ่ะ ดุกลานพี่บ่
ขึ้นมายังสอง ลงไม่สอง
กินลูกกิน
เอาเอาบัดนี้ใหญ่ไปทางประจอยบัด
มาทางนี้บาทนี่มาลงต้นมาจ่อยมาแน่ มันก็บ่เห็นหน้าได้ลูกหลานเนี่ยมันบ่ได้เห็นหน้าเขาเลยนะ
แล้ว
อืมบ่เห็นชัด
ลงไม่สอง
หันหันมาได้ไหม
ลงไว้ เอา เป็นอย่างว่าตะเกามันไม่ได้ขึ้นมาฮอตพี
โอเค โอเค
พอบอกว่ามานั่งที่มานั่งที่คาบมาดิ
แม่
ก้อยก้อยมา
ทานมาไหม สี่คนที่กับอัพอัพชีอะไรพี่น้องเลยเคยอัพได้ขี่มอเตอร์ไซค์
เข้าตลาด
จะต้องไปอัพชีเลยแหละพี่น้องนี่ หลานสองคนป้า กระทงคนกุ้มไปพี่น้องเลย
อืม
ป้าไปกินหมูกระทะเนาะตอนนั้นนะ น้องพาไป เสียบอแม่จะกินข้าว
คอยอื่นแน่ คอยอื่นบ่ได้อ่ะ
ถ้า ถ้าเรามาให้ผัดกะเพรา
แม่นนี่อันนี้นี่ลุงเฮ็ดนี่
ผัดกะเพราอะ
เบิ่งข้าวติดแก้มมันดูเบิ่ง
ลุงไง
ให้กับข้าวกับแม่เจ้าได้เฮ็ด เขามีมีแต่กับข้าวและน้ำเงินป่าบ่มีหมูผัดใจ
ลุงบุญ
อืมลองคิวมันก่อน อืมแซ่บคือเก่า
แซ่บอยู่
ถ้าว่าอืมเห็ดเนาะ อืมตักไข่ครับ ตักใจลูก แซ่บไปนี่ก่ะนี่เนาะ ข้าวเพิ่นพี่เนาะ ผัดผัก ผัดอันผัดบักกะหล่ำใส่หมูหน่อยนึงแล้วก็ใส่เห็ดเค็ม แซ่บเนาะ กินมา
ผัดแบบชุกี้กินก็แซ่บแล้ว
ก็เห็ดเป็นบ่
อืม
ยังอยู่บ่หมู
กินตามมันย่อมก็ กิน
ยกหนึ่งในกระทองเนี่ยมาเนี่ยไปเช่าก่อน จ่อยอิ่มจนอิ่มน้ำลายเจ้าของเนี่ย ตักใจน้ำลาย น้ำลายแตก
กินแล้ว เอาเมื่อไว้ให้ลุงบุญกินต่อ
ประเภทกินข้าวนี่ อยากยังบ่เลยน้ำลายแตกเลยพี่น้องสมนี่ก็ แค่เห็นแค่เห็นกันยังแบบว่านั่นเลยนะ น่าแตก
ด้วยหมูกินสมง่ายเอากระสมน้ำ
สมบ่ ไม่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 ได้คืออยากน้ำเพิ่นบ้าง โอเคค่ะพี่น้องเลยเอาจอยไปสิจบคลิปก่อนนะจบคลิปไปน้ำลูกน้ำหลานก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวมากินข้าวน้ำหลานก่อนเนาะโดยจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณได้ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องที่ข่าวมาเมืองป้าจ่อยเนาะ เอฟ ซี บัตรลายทุกท่านนั่นแหละพี่น้องเลยจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณเนาะที่บอกโกดขามโฆษณาแหละพี่น้องเลย โดยเก่าไปนี่กันสบายด
สบายีดี
สบายดี
บายดี
โดยเอาไปปิดให้ป้าหน่อยลูก